อือหือ เออเหอดูครับ นักท่องเที่ยวทั้งนั้นครับ สวัสดีครับสำบายดีสวัสดีทุกคนตอนนี้หมออ้อมกา ได้ล่อเรือ นำเที่ยวของนักท่องเที่ยวที่เพิ่นไปเที่ยวมาแล้วเด้อครับพี่น้องป๊าดสุดยอดมากๆนะครับ ความสนุกสนานบอกเลยว่าสุดยอดนะท่านผู้ชมดู โอ้โห สาวเวียดนามนะท่านผู้ชมนะ อือหือ เห็นแล้วก็ ภูมิใจแทนคนไทยนะครับที่มีแบบนี้เนาะ บ้านหมออ้อมเงียบเหงานะครับท่านผู้ชมนะ ว้าว โอ้โหครับสนุกสนานมากครับดู อือหือ ว้าว แทบจะไม่อยากกลับเลยนะท่านผู้ชมนะอยากไปต่อเนาะ โอ้โหเยอะมากๆครับผม สุดยอดครับ อือหือ เสียงดีใจกันแบบคึกคักมากๆครับผม ว้าว เยอะมากๆครับผม ว้าวโต นี่ก็เป็นเรือนำเที่ยวชาวเวียดนามนะครับท่านผู้ชมนะ ที่มาเที่ยวเมืองไทยเนาะ สุดยอดมากๆครับผม ว้าว อือหือ มาแล้วท่านผู้ชมนะ โอ้โห สนุกสนานกันใหญ่เลยครับผมป๊าด ดูอยู่บนเรือนะครับตื่นเต้นมากๆครับผมดู โอ้โหเห็นภาพนี้แล้วเนาะ ปลื้มใจแทนเมืองไทยนะครับ ความสนุกสนานนะท่านผู้ชมนะ สุดยอดมากครับโอ้ย อือหือแน่นๆเลยครับวันนี้ สุดยอดมากๆครับผม ว้าดพี่น้องนะ แต่บนเรือก็ยังไม่อยากลงนะท่านผู้ชมนะความสนุกสนานบอกเลยว่าสุดยอดครับป๊าดโต อือหือ เยอะมากๆครับ เหมือนดีใจกันใหญ่เนาะที่ได้มาเที่ยวเมืองไทยครับ โอ้โห โบกมือบายบายกันใหญ่เลยครับ อือหือ ยังไม่หมดนะทุกคนครับ
One, two, three, let's go.
บอกแล้วว่าความสนุกสนานนี่ ยกให้ไทยเป็นที่หนึ่งอยู่แล้วนะท่านผู้ชมนะ นักท่องเที่ยวก็โบกมือโบกไม้นะครับแต่ยังไม่อยากกลับเนาะแต่ข้างในก็ยังสนุกกันอยู่เลยโอ้
I wanna freak you as soon as I can be. I wanna know you leaving with your friends after this, or you coming with me? You don't think I can keep up? Tell me, what does that mean? We can go fast or slow, either way. After this, don't you wanna freak me? I say you, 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 you. You should just let me freak you.
แล้วท่านผู้ชมป๊าดครับสุดยอดมากๆครับ
You, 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 you. You should just let me freak you. I say you, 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 you. You should just
เออดูนักท่องเที่ยวดีใจครับ
freak you. I say you, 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 you. You should just. I say you, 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 you. You should just let me freak you. I say you, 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 you.
เจ้าหน้าที่ของเรือก็น่ารักมากครับดูครับนักท่องเที่ยวก็โบกมือโบกไม้นะแต่ชั้นล่างยังสนุกสนานอยู่เลยครับ สนุกมากๆครับผมนี่เลยเนาะขึ้นมาเพิ่นกาจะร่วมในเนาะอันนี้ก็คือนักท่องเที่ยวชาวเวียดนามนะท่านผู้ชมนะสุดยอดจริงๆนะ โอ้เป็นภาพที่แบบ เห็นแล้วก็ประทับใจมากๆครับอ๋อ เออเหอ ต่างชาติอดใจไม่ไหวนะครับ
I wanna freak you as soon as I can be. I wanna know you leaving with your friends after this, or you coming with me?
You don't think I can keep up? Tell me, what does that mean? We can go fast or slow, either way. After this, what you wanna freak? I say you, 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 you. You should just let me freak you. I say you, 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 you,
โอ้โหสุดยอด
You should.
นี่แหละความอ่า ดีใจนักท่องเที่ยวเนาะที่มาเที่ยวเมืองไทยครับท่านผู้ชม
You should just let me freak you. You, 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 you. You should just. I said you, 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 you. You should just let me freak you. I said you, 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 you. You should just freak you. I said you, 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 you.
โอ้โห บอมกับวันย้ายบ่ถึงเนาะครับเนาะ เมืองไทยไม่ต้องโปรโมทอะไรนะ นักท่องเที่ยวก็เยอะมากๆครับโอ้ ดูครับ เยอะมากๆครับ ก็เป็นเจ้าหน้าที่ของเรือนะทุกคนเนาะยกมือขอบคุณนักท่องเที่ยวที่มาใช้บริการนะครับป๊าดครับสุดยอดมากๆครับ ดู นี่เลยเนาะ นี่แหละเอกลักษณ์หรือว่ามารยาทของอ่าคนไทยเนาะไผมาเห็นแล้วไผก็อยากมาเที่ยวนะท่านผู้ชมนะ สุดยอดมากๆครับ เห็นแล้วก็ประทับใจนะครับเนาะชาวเวียดนามเพิ่นก็ประทับใจมากๆนะ กลับไปบ้านก็บอกต่อเล่าต่อมาเที่ยวเมืองไทยครับผม ไม่แปลกใจเนาะนักท่องเที่ยวที่เพิ่นหลั่งไหลกันมาเที่ยวเมืองไทยครับ โอ้ ครับ มาฟังนี่ครับโอ้ นี่ครับเพิ่นกะไกด์ก็จะมารอรับเนาะครับ ที่จะไปส่งที่โรงแรมเนาะ นี่จะเป็นชาวเวียดนามทั้งนั้นครับผม นี่ว่าผมก็อยู่ไอคอนสยามนะครับผม อือหือ ยังไม่หมดนะครับท่านผู้ชมนะ ยังเต็มลำเรืออยู่ครับ อ๋อ โบกมือโบกไม้นะ นี่ครับท่านผู้ชมเนาะเพิ่นกาขึ้นมานี่ อือหือ อ๋อ นี่คือเมืองไทยนะทุกคนนะ ไม่ต้องพูดเยอะครับผมนักท่องเที่ยวหลั่งไหลกันมาติดใจกันใหญ่ครับเนาะ นี่แหละครับความได้เปรียบเนาะก็คือเพิ่นบ่เอาเปรียบนักท่องเที่ยวและบ่ฉวยโอกาสนะท่านผู้ชม แบบนี้นักท่องเที่ยวเพิ่นก็อยากมาเที่ยวเมืองไทยนะครับ โอ้เนาะอันนั้นเพิ่นก็ขึ้นเมืองโน้นแล้วเนาะ เพิ่นก็อยากมาเที่ยวเมืองไทยครับแบบนี้ โอ้โหยังไม่หมดเลยนะผู้ชมนะ ยังยาวไปโน่นเนาะเพิ่นก็ อดใจรอบ่ไหวครับ เสียกลับก็ยังบ่กลับแต่ว่าเพิ่นก็ต้องมาถ่ายรูปเป็นที่ระลึกนะครับป๊าดโต มาแบบเป็นกลุ่มเนี่ยโอ้โหครับสุดยอดจริงๆนะท่านผู้ชมนะดูครับ มีแต่นักท่องเที่ยวอ่าชาวเวียดนามเยอะมากๆครับนี่แหละเนาะ ตอนนี้กำลังมาเยอะสุดๆนะครับตอนนี้ เออเหอดูครับ นักท่องเที่ยวทั้งนั้นครับ ป๊าดพี่น้องครับ แถวยาวไปโน่นเลยครับโหเนาะ โอ้ย บ่ออมสะออนเด้ครับเนาะ สะออนบ้านเพิ่นเนาะเมืองเพิ่นสิมีนักท่องเที่ยวทั่วโลกหลั่งไหลกันมาเที่ยวแบบนี้ครับ สุดยอดจริงๆได้อยู่ครับผม ยังไม่หมดนะท่านผู้ชมนะใกล้แล้วเนาะ โอ้ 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 ดีใจกันสนั่นเลยนะครับเนาะโอ้โหชอบมากๆครับ อือหือ เออ นี่แหละเนาะมาแล้วครับนะ มีแต่นักท่องเที่ยวอ่าชาวเวียดนามทั้งนั้นนะท่านผู้ชมนะ ที่เพิ่นมาเที่ยวเมืองไทยเนาะ เพิ่นติดใจ ร้องเสียงแบบ เยอะมากๆครับป๊าดครับสุดยอดจริงๆนะครับดู ไม่คิดว่าจะเยอะขนาดนี้นะท่านผู้ชมนะ เรือบรรยากาศเนาะ อือหือนะ เป็นขบวนแบบเยอะนะครับ อันนี้มีแต่ชาวเวียดนามทั้งนั้นครับผมดู โอ้เยอะจริงๆครับผม เดินทางปลอดภัยนะครับให้ถึงโรงแรมเนาะ อือหือ นี่คือชาวเวียดนามเที่ยวไทยจริงๆนะครับผม แถวก็จะยาวนู่นนะครับผม สุดยอดครับโอ้ย อ้อมเห็นแล้วก็ประทับใจเนาะ ที่ได้มาเห็นเพิ่นมาเที่ยวเมืองไทยและมีความสุขนะครับ นี่เลยเนาะ โอ้โหเยอะมากๆครับ ว้าวเลยนะท่านผู้ชม อือหือเป็นกลุ่มเลย นี่แหละครับความน่ารักของเมืองไทยเนาะก็สามารถอ่า ถ้าเจ้าหน้าที่เพิ่นหรือว่า บนเรือเพิ่นก็ดูแลได้อย่างดีเนาะท่านผู้ชมเนาะ เพิ่นมาเพิ่นก็ ประทับใจนะที่มาเที่ยวเมืองไทยเนาะ โอเคครับคลิปนี้หมออ้อมก็จะได้เอ่ยอำลาพาจากเนาะ คลิปหน้าพ้อกันใหม่ครับ กล่าวคำว่าสำบายดีสวัสดีครับ